สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้เสนอคำว่ายินครับคำว่ายินนี่ออกเสียงว่ายินครับยินหรือยินก็ได้ครับ คำนี้เนี่ยนะครับท่านต้องออกเสียงให้ดีครับขึ้นจมูกครับขึ้นจมูกยินหรือยินครับ นี่คำว่ายินหรือยินนี่นะครับ เป็นคำกริยาหมายถึงรินครับหมายถึงรินครับรินเนี่ยนะครับ ในภาษาอีสานก็มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่ารินในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานด้วยครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ระบุบอกว่า คำว่ารินหรือว่ารินรินเป็นคำกริยา หมายถึงเทให้ไหลออกเรื่อยๆทีละน้อย เช่นรินน้ำใส่ถ้วย ถ้าเป็นคำวิเศษหมายถึงเรื่อยๆน้อยๆเช่น น้ำไหลรินลมพัดรินริน คำว่ายินนี่ครับท่านผู้ชมครับหรือว่ายินเนี่ยนะครับยินน้ำให้แน่ ยินน้ำให้แน่เนี่ยนะครับในภาษาอีสานเนี่ยครับก็มีความหมายแบบเดียวกันกับทางกรุงเทพคือรินนี่แหละครับรินคือยิน ยินน้ำเช่นพอนะครับย่านน้ำเฮียย่านน้ำหกมือสั่นครับ ก็บอกลูกให้ ยินน้ำให้แน่อีนาง หรือว่ายินน้ำให้พ่อแน่อีนางเหล่านี้นะครับย้อนว่าพอย่านน้ำมันเฮียน้ำมันหกมือสั่นประมาณนี้เนาะ เออคำว่ายินหรือว่ายินในภาคอีสานนี่ท่านผู้ชมครับ ใส่ในการรินน้ำอย่างเดียวเด้อรินน้ำอย่างเดียวครับยินหรือว่ายินนี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วคำว่ายินหรือลิ้นนี่นะครับเป็นคำอีสานโบราณเลยเด้ คนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะบ่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปครับ ฉะนั้น ท่านอาจจะใส่คำว่ารินน้ำ รินเหล้า ก็เข้าใจคือกันครับแต่อีหลีแล้วคำที่ถูกต้องในภาษาอีสานโบราณก็คือคำว่ายินหรือว่ายินนี่แหละครับ อันนึงครับ ถ้าหากว่าเป็นน้ำเบียร์น้ำเหล้า ก็สิใส่คำว่าแพงด้วยครับบัดนี้แพงออกเสียงด้วยแพงครับ แพงนี่ก็หมายถึงอ่าเป็นคำกริยาการแจกจ่ายครับ เช่นไปนั่งกินเหล้าน้ำกันเอาแพงเหล้าให้เพื่อนแน่แพงเบียร์ให้เพื่อนแน่นี่ครับคือรินน้ำหรือว่าแจกจ่ายนะครับแจกจ่ายเหล้าด้วยบัดนี้เนาะอันนี้คือภาษาอีสานบ้านเฮาสรุปแล้วครับคำว่ายินออกเสียงว่ายินหรือยินครับหมายถึงรินครับรินน้ำนะครับ แต่ถ้าหากว่าแพงครับบัดนี้ใส่กับเหล้าเด้ใส่กับเบียร์เด้นะครับแพงเหล้าให้เพิ่นแน่แพงเบียร์ให้เพิ่นแน่นี่ครับคือแจกจ่ายนะครับความหมายก็ใกล้ๆกับรินนี่แหละนะครับ
พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสานและผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมื้อนี้ สำบายดีครับ